ครับพบกับผม Toze Channel ต่อช่วงที่ 2 ครับ กับงานบ้านและสวนแฟร์ select 2025 นะครับ ก็ดูกันสนุกสนุกครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เริ่มจากเอกลักษณ์ Mattress High Quality Mattress Technology from เยอรมนี มีตั้งแต่ปี 1980 ครับผมก็คือ 2523 นั่นเองนะครับ ก็บางคนยังไม่เกิดเลย 2523 เนี่ยโหยอายุเยอะแล้วนะ ต้องมีเลข 4 ไปอย่างน้อยแล้วนะครับ อายุนะนี่ครับพระราม 9 ครับผม
รามเก้าครับถ่ายรูปได้นะครับ
ครับครับ
เรียนเรื่องสีได้นะครับ
ครับครับครับ
โปรโมชั่น
ได้ครับได้
เตียงไฟฟ้าก็มี3ขนาดเลยนะครับผม
โอ้ครับผมครับ อันนี้ครับโอ้แล้วเสียงหมาดังมากครับ อันนี้ครับบอนซอนโน
และชมก่อนได้ครับ
นะครับ ครับผมใช่ครับบอนซอนโนนะครับ
ของเราผลิตให้ร้านค้ามากกว่า 160 ร้านค้าทั่วประเทศนะครับ แต่ว่าจะใช้เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเป็นไนท์สลีปแล้วก็วินเซอร์แล้วก็วิดดอมแต่ถ้าบูซโนก็คือเป็นงานระดับประเทศ
ครับผม
บ้านและสวนงานเวิลด์แฟร์งานยูพีเฟอร์นิเจอร์แฟร์เราจะใช้ชื่อบูซโนอิตาลีดีไซน์
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
แต่อย่างชุดนี้ปกติขาย 79,000 ในวันสุดท้ายลดอีก 20,000 เหลือ 59,000 ได้เตียงได้ที่นอน
อืม
ซุปเปอร์โบ
ครับ สวยครับ
ครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของตัวที่นอนในบ้านเรา
ครับ
ตัวนี้ปกติถ้าเป็นโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะตัวที่นอน
ครับ
ราคา 120,000 แต่ถ้าเป็นในวันสุดท้ายผมลดให้เหลือ 69,000 เมื่อก่อนราคา
ครับ โอ้โฮ
2-3 แสนนะครับเป็น memory foam คูเจล
ครับ
ถ้ารวมเตียงด้วยก็ราคา 100,000 ขึ้นเป็นไม้เตียงลองดูครับ
ครับ
โซฟาก็มีนะครับ
ครับ อ๋อนี่ไปครับ โอ้โฮอันนี้อลังการมากอะวิ้งๆไปหมดแล้วตอนนี้ โอ้โฮ แต่ผมชอบตัวแบบมนุษย์อวกาศ เออๆชอบๆอันนี้ครับ US San Paulo US Saint Paulo ใช่ครับใช่ที่นอน US Saint Paulo เลยนะครับ งานบ้านและสวน ใช่ๆอันนี้เท่าที่ดูตอนนี้นะ ผมยังเห็นแบบเป็นชุดเครื่องนอนกันอยู่เลยนะครับเนี่ยแล้วรวมถึง European Smith ด้วยนะครับ โอ้โฮเขาเรียกว่าเยอะมากๆนะ มีตอนเนี้ยผมเห็นแล้วน่าจะไม่ต่ำกว่า 4 เจ้า <laughs> เกิน 4 แล้วด้วยอันนี้ นับแล้วยังไงก็เกิน 4นะครับรวมถึง Butterfly by ภูมิรัตน์ด้วยนะครับ น่าจะใช่นะ ภูมิรัตน์หรือภูมิราชวะ <laughs> ภูมิรัตน์นี่แหละนะสยามกอรี่วูดเวิร์กโอ้โฮแบบ ใช่ครับ แล้วตอนนี้ครับ เราก็เจอ JGS <laughs> สไตล์บ้าน ใช่ครับ เหมือนมีอะไรนะโซลาร์เซลล์ด้วยข้างบนนะ ออกแบบมีตกแต่งแบบโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับเจอพี่หมีด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อหมีสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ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  พี่หมีสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ มีหมีอยู่สองคนด้วยกันนะสองคนเพราะว่าเป็นมัสคอต ก็คนนั่นแหละที่ใส่ <laughs> จะคืออยู่ดีขึ้นมาเป็นหมีเลยได้ไงล่ะมันไม่มีไงมันต้องเป็น คนใส่อยู่แล้วนะครับอยู่ที่บูธอะไรนะซีคอนอ๋อโอเคก็คือตระกูลของ ซีคอนนะครับ ไม่รู้เป็นอันเดียวกับซีคอนสแควร์ป่ะนะผมไม่แน่ใจนะ แต่ชื่อเหมือนกันเลยซีคอนเลย ครับผมขอบคุณครับ อันนี้ครับโคปาคาบาน่า ใช่ครับจอมเทียนอ๋อ คุณชื่อตอนแรกได้ยินชื่อคลิปถึงพวกแบบอะไรนะรายการฟุตบอลของทางบราซิล <laughs> ไม่ใช่นะเป็นชื่อเขาเป็นชื่อโคปาคาบาน่า นะครับโอ้โหนี่พูดง่ายๆว่าผมเดินหลุดมาตรงนี้ยังไม่พ้นเรื่องบ้านสักที <laughs> ยังเป็นแนวแบบของตกแต่งบ้านอยู่เลยนะครับ โอ้โหพูดเลย นะ โอ้โห ใช่ไปดูเจ้าอื่นได้แล้วพี่ มี SK Home ด้วยนะครับ ใช่ใช่คนเริ่มเข้างานกันมา เยอะแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้มีด้านนอกด้วย นะครับแต่ว่าเรามี ข้อมูลเพิ่มเติมนะของงานนี้นะ ไม่ได้มีแค่ ตกแต่งบ้านอย่างเดียว นะครับ พอดีผมมีข้อมูลเพิ่มเติม นะแต่ผมกำลังไล่หาอยู่ นะ อาจจะไม่ง่ายแต่ก็ต้องลองดู ใช่ ก็คือนี่เลยครับ ไบเทคบางนาฮอลล์104บูธ7 T70 บ้านและสวนแฟร์โอ้ต้องเดินไปอีกนะครับ104เลยเหรอ ใช่ใช่ไอศครีมบัตรนะครับบัตรไอศครีมนะครับ of San Francisco นะครับผมฮอลล์104บูธ T70 โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ นี่ข้อมูลเพิ่มเติมไง นี่อันนี้ครับ HOOG หรือว่า Hook นั่นเองนะครับ แล้วก็นี่ครับ Lucky Flame เมื่อก่อนนี่ดังในเรื่องของเตาแก๊สยังมีอยู่ใช่ไหมนี่เตาแก๊ส Lucky Flame ใช่ใช่ บูธ104เหรอ อันนี้เมื่อกี้มี100ไปแล้วผมเข้ามา100พอดี นี่ลากยาวไปถึง104เลยนะ ลินใน อ๋อเตาแก๊สไงลินในอ่ะ ใช่ใช่ เตาแก๊สลินใน อันนี้เราออกมาไหนแล้วครับเนี่ยนั่นหนึ่งนะ ออกมาใหม่รอบนึงนี่ Paper Exhibition เห็นทรงแล้วคิดถึงทางเมืองทองเลยเนี่ยแนวเดียวกันอันนี้100เท่าไหร่ครับ โอ้ยังไม่ถึงเหรอ104แล้ว104แล้ว104แล้ว โอเคเลข4ใช่ไหมวันนั้นดิ่งเข้าไปได้เลยครับ โอเค T70เหรอ มันต้องมีขนมไงถูกไหม โอ้โหอันนี้อะไรครับเนี่ย ขยื่นได้ด้วยนะมีเท้าขยับ สองข้างเลยนะครับ ใช่ใช่สบายสบาย โอ้แม่คุณเอ้ยสบายเหลือเกิน <laughs> บีมเปิดประสบการณ์นวดสุดผ่อนคลายกับเก้าอี้นวดเพื่อสุขภาพ นะครับโอ้โหแล้วก็ Amax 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 B Well โอ้โหอะไรครับเนี่ย B Well ก็มีนะ MLK Connect Modern Living Kitchen A Solar มีโซลาร์เซลล์ ใช่ใช่ วุ้นเส้นกาชอช้างแอนชอแชมป์ ปลาทูนางงาม เจแจนโอ้ของกินทั้งนั้นเลยครับตรงนี้ ครัวเมืองปัง ว่าเพื่อ องศาชาภูเก็ตภูเก็ต โอเค ขนมจีบจอมยุทธจอมยุทธก็เขินแย่ <laughs> โดนจีบ <laughs> ขนมจีบจอมยุทธ หมูย่างมหาลัย โอ้โห ใช่ ไก่ย่างจีรพันธ์นี่ ไก่ย่างจีรพันธ์ใช่แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ เพราะว่าอยู่ตัวทีแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เราเล็งไว้แล้วมีตัวที แต่ว่ายังหาไม่เจอเท่านั้นเอง นะครับผม ได้ ก็วนไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เจอ นะอันนี้ไทยชง ก็คนไทยเนี่ยแหละที่ชง 47ไม่น่าใช่แล้วแหละจะถึงแล้วถึงแล้วโอเค อ๋อเจอกันแล้วครับโอเค ที่เราไกด์ไปเมื่อกี้ใช่ไหมเจอแล้วเจอแล้วเมื่อกี้ด้านเลี้ยวขวาไงทางภูเก็ตแล้วย้อนมาที่จะเจอเลย นี่ครับบัตรไอศกรีม of San Francisco ครับผม ใช่ นี่ครับ ไอศครีม นะครับผมเอา ฮอกไกโด milk ครับ ใช่ รู้สึกว่าเหมือนเคยเจอที่งานกาชาด ใช่ตอนนั้นเห็นคนน่าจะพี่คนนี้แหละตักไอศครีมให้ผมอะ ครั้งที่แล้วอะที่ขอรสมิ้นท์ไปอะน่าจะใช่ โอเคโหมีรสชาติให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับมาแบบปั่นไอศครีมนะครับ แล้วก็มีไอตัวนี้ด้วยใช่ไหมโอ้ยตัวนี้ผมชอบมากอันนี้ราคาชิ้นละเท่าไหร่นะครับ
ชิ้นละ60 บาทครับสองชิ้นเหลือ100
อ๋อ 100เอารส ทั้งคู่รสนี้ทั้งคู่ครับ
ครับอย่างละรสชาติอย่างละชิ้นเนาะ
ไม่ครับเอาอันนี้เลยครับเพราะว่าผมชอบอันนี้
อันนี้คู่หนึ่ง
เอาหนึ่งไปเลย แต่ว่าถ้ามันเกิดมันจะมีป้องกันการละลายยังไงไหมพี่เพราะว่ามันกินทีละ2ชิ้นไม่ได้
มีเดี๋ยวมีน้ำแข็งแห้ง
อ๋อมีน้ำแข็งให้
คือจะกินเลยไปเรื่อยๆหรือเอาไปกินที่บ้าน
ได้เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมวนมาใหม่ก็ได้ครับเพราะว่าผมมากินนี่ก่อน
ได้ได้ได้
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
60 บาท
ก็งั้นเผื่อไป160โอเคเดี๋ยว
แต่ก็จะฝากไว้ก่อน
ได้ เพราะว่าเดี๋ยวผมปิดเบรก <laughs> โอเคสักครู่นะครับพักสักครู่ครับ ปิดเบรกจบที่งานบ้านและสวนแฟร์
หมดแล้วนะพี่เหลือ 3
2025